วันนี้แอบมาแวะทักทายก่อนที่จะเข้านอนกันไปนะครับสำหรับวันนี้ชีวะกรอกหูก็จะเป็น episode ที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ทุกคนก็เราพบกันเป็นประจำประมาณสัก สองทุ่มถึง สองทุ่มครึ่ง ไม่น่าจะเกินนี้ แต่เมื่อวานก็คืออัปโหลดแล้วแต่เราลืมโพสต์ให้ เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยกว่าจะได้ดูกันอีกทีก็คือ หกโมงเช้านะครับสำหรับ episode ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงกระบวนการหมัก แล้วมันได้กรดแลคติกออกมา ซึ่งมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะทำเป็นนมเปรี้ยวนมอะไรโยเกิร์ตอะไรพวกนี้เนาะ แต่วันนี้เนี่ยจะพูดถึงกระบวนการหมักอีกประเภทหนึ่ง ในสภาวะที่เซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มันขาดออกซิเจน ก็จะมีกระบวนการเนี้ยเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะคุยกันในประเด็นอะไรเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเราพูดถึงกระบวนการหมักแอลกอฮอล์เนาะ ประโยชน์ของมันเนี่ยทุกคนเอาไว้ใช้พวกผลิต พวกเหล้า พวกไวน์ พวกเบียร์ อะไรพวกนี้ฮะนะ ทีนี้การที่ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันคือผลผลิตหรือว่าเป็น product จากกระบวนการนี้ แต่ทีนี้ก็คือว่าวันนี้เราจะมาดูมามาชวนกันคุยมาชวนกันดูก่อนที่จะนอนนิดนึงว่าแบบเอ้ยไอ้การที่มันได้ผลิตภัณฑ์แบบนั้นขึ้นมาเนี่ยมันผ่านกระบวนการนี้มันผ่านอย่างไรนะครับเนาะก็ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหากันก็เอ้ยฝากกด subscribe ใช่ไหมที่เขาพูดกันเนาะเพื่อที่จะพวกเราจะได้แบบว่ารันงานต่อได้นะครับเออวันนี้ลืมให้ดูว่ายอด subscribe ของเรากี่คนแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายท้ายคลิปแล้วกันถ้าไม่ลืมนะครับอ่ะต่อกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของพูดถึงกระบวนการหมักแอลกอฮอล์เนาะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยครับทุกคนก็อาจจะต้องทบทวนกันสักเล็กน้อยเพราะว่ามันเริ่มเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนเมื่อเราได้เรียนมันในช่วงมัธยมปลายนะครับสำหรับ episode ที่แล้วเราพูดถึงการหมักตรงนี้นี่การหมักที่เราบอกว่ามันเป็นการหมักแบบอะไรนะกรดแลคติกนะกรดแลคติกกรดแลคติกเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นผ่านกระบวนการหมักโดยที่เกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยครั้งที่แล้วเราพูดถึงสารโมเลกุลหนึ่งที่เป็นสารประเภทคาร์โบไฮเดรตเป็นโมโนแซคคาไรด์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการหายใจระดับเซลล์เจ้ากลูโคสเนี่ยทุกคนมันจะเข้าสู่กระบวนการไกลโคไลซิสเขียนย่อๆแบบนี้นะอ่ะไม่ย่อก็ได้ไกลโคไลซิสแล้วได้ออกมาเป็นกรดไพรูวิกในจังหวะที่มันผ่านกระบวนการนี้ทุกคนมันสามารถที่จะสร้าง เอ ที พี ออกมาได้ด้วยนะแล้ว มันก็สามารถสร้าง เอ็น เอ ดี เอช ออกมาได้ด้วยเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ พอมันกลายเป็นกรดไพรูวิกแล้วเนี่ย ถ้ามันในสภาวะที่มันมีออกซิเจน ปกติเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหา ก็จะเข้าสู่กระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Acetyl CoA Process หรือว่า Krebs Cycle แล้วก็รันไปจนถึง การถ่ายทอดอิเล็กตรอนได้ เพราะออกซิเจนเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายถูกไหม แต่ทีนี้ ใน ทำนองตรงกันข้ามอ่ะทุกคน ถ้าสมมติว่า เอ้ย วันนี้เว้ย อยู่ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนแล้ว แล้วเซลล์เราจะทำยังไงต่อ ถูกปะ สิ่งที่มันทำก็คือว่ามันต้องเอาเจ้าไพรูวิกเนี้ย ผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อให้เจ้า เอ็น เอ ดี เอช เนี่ย ถูกเวียนกลับมาใช้ใหม่ สิ่งที่สิ่งที่เซลล์ต้องการคือ เอ็น เอ ดี เพื่อเวียนกลับมาเข้าสู่กระบวนการไกลโคไลซิสแล้วผลิต เอ ที พี ได้ เห็นปะ เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เนี่ยจึงนำเจ้าสาร เอ็น เอ ดี เอช เนี่ย เหมือนเป็นรีไซเคิลอะทุกคน ย้อนกลับไป เพื่อที่จะปล่อยพลังงานและกลายเป็น เอ็น เอ ดี แล้วให้เจ้าสารตัวเนี้ยสามารถเข้าสู่กระบวนการ ไกลโคไลซิสแล้วผ่านกระบวนการต่างๆ จนได้เป็น เอ ที พี ออกมาได้ ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจน เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้ขึ้น มาในกระบวนการนี้ในกระบวนการหมักกรดแลคติกก็คือกรดแลคติกนั่นเองนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราถึง เราพูดกันเราเราคุยกันในประเด็นนี้แล้วก็จบไปนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนก็คือว่าในช่วงที่ร่างกายออกกำลังกายหนักๆแล้วมันขาดออกซิเจนเนี่ยแล้วร่างกายยังคงต้องการใช้พลังงาน เอ ที พี อยู่เนี่ย เราก็ตรงเซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการภาวะแบบเนี้ยการหมักกรดแลคติกเกิดขึ้น หรือในเซลล์แบคทีเรียก็สามารถเกิดกระบวนการแบบนี้ได้ แล้วคนก็ใช้ความรู้ตรงเนี้ยเอาไปผลิตพวก นมเปรี้ยวโยเกิร์ตต่างๆนะครับอ่ะอันนี้คือครั้งที่แล้วส่วนวันนี้ก็คือจะมาชวนกันคุยถึงกระบวนการหมักอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะต้องซูมให้เห็น กระบวนการหมักแบบนี้เนี่ยเป็นกระบวนการหมักที่พอเส้นเสร็จสิ้นกระบวนความแล้วเนี่ยมันได้สิ่งที่เรียกว่าแอลกอฮอล์ออกมานะแอลกอฮอล์ที่กินเข้าไปทุกคนกินเข้าไปนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเออพอเขาได้แอลกอฮอล์ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเอ้ยทำไมมนุษย์ถึงสามารถผลิต เหล้า เหล้าเขียนยังไงเอ่ย ไม่ใช่แบบนี้แน่ๆเบียร์ เขียนถูกแล้วใช่ไหมเหล้าแบบนี้โอเค แล้วก็ไวน์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เหล้าเบียร์ไวน์ก็ผลิตจากกระบวนการนี้แหละทุกคน โดยที่ใช้เจ้ายีสต์เป็นตัวให้เกิดการผลิตขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูกันว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เหมือนเดิมเลยกระบวนการนี้เนี่ยทุกคนมันจะต้องเกิดขึ้นในสภาวะที่เซลล์เราเนี่ยมีออกซิเจนเนี่ยไม่เพียงพอนะ ก็คือขาดออกซิเจนนะครับ เจ้ากลูโคสเนี่ยมันจะเข้าสู่กระบวนการไกลโคไลซิสเหมือนเดิมไม่มีปัญหาใดๆนะ ไกลโคไลซิสจะไม่มีปัญหาใดๆ มันก็จะทำการสร้าง เอ ที พี ขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะทำการสร้าง เอ็น เอ ดี เอช ขึ้นมาตรงนี้ ไม่มีปัญหาใดๆ แล้วได้ผลิตภัณฑ์มาออกมาเป็นกรดไพรูวิก ถูกปะ ทีนี้ถ้ามันอยู่ในสภาวะที่มีออกซิเจนเพียงพอเนี่ย ไอ้เจ้า เอ็น เอ ดี เอช ตัวเนี้ย มันจะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายแล้วมันจะเข้าสู่กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนและได้ เอ ที พี ออกมา แต่ในขณะนี้เราอยู่ในสภาวะที่เราขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นเจ้า เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยจะลอยเฟ้งฟ้างอยู่ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ถูกใช้งาน เซลล์จึงคิดหาวิธีว่าเฮ้ยเราจะนำเอาสาร เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยย้อนกลับมาใช้ในกระบวนการรันต่อไปให้เกิดการสร้าง เอ ที พี ได้อย่างไร จึงเกิดกระบวนการนี้ขึ้นมานักเรียนนะครับ ทุกคนก็คือการหมักแอลกอฮอล์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้ากรดไพรูวิกเนี่ยจะเกิดการปล่อยโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาบรึบออกมาบรึบออกมาอ่าจนกลายเป็นสารใหม่ที่ที่ชื่อว่าอะซิทิลอะซิทัลดีไฮด์อ่านะครับพอเป็นสารตัวนี้เนี่ยเจ้าสารตัวนี้เนี่ยจะไปรับอิเล็กตรอนมาจาก เอ็น เอ ดี เอช จากนั้นจะกลายร่างเป็นเอทานอล เอทานอลเนี่ยคือแอลกอฮอล์ที่เราได้จากกระบวนการนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้จะสังเกตไหม คือประโยชน์ของกระบวนการนี้คืออะไร เจ้า เอ็น เอ ดี เอช ที่เราบอกตรงเนี้ย ที่เมื่อกี้เราบอกว่า เอ้ย มันลอยเฟ้งฟ้างไม่ได้ถูกใช้งาน แล้วเซลล์ต้องการจะหาวิธีในการเอามันไปหน่อยเถอะ เอามันไปใช้ในกระบวนการไหนก็ได้ เอามันไปรีไซเคิลหน่อย เออ เนี่ยมันถูกได้ใช้แล้ว จากอะซิทัลดีไฮด์กลายเป็นเอทานอลเนี่ย เจ้า เอ็น เอ ดี เอช เนี่ย มันปล่อยพลังงานไป แล้วตัวมันเองกลายเป็น เอ็น เอ ดี บวกแบบนี้ เจ้า เอ็น เอ ดี บวกมีประโยชน์อย่างไร มันก็จะย้อนเข้าไป เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีความจำเป็นในการใช้เพื่อที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาในตรงนี้ในปฏิกิริยาไกลโคไลซิสถูกไหมอ่ะมันถูกใช้ในกระบวนการไกลโคไลซิสได้แล้ว เห็นไหมทีนี้ ในภาวะเร่งด่วนเนี่ย เอ็น เอ ดี เอช ก็จะสามารถจะนำมาใช้ได้และผ่านกระบวนการการหมักแอลกอฮอล์ อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหา ของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตในสภาวะที่มันขาดออกซิเจน เออ มันเหมือนว่ามันพยายามหาทางรอดเอาตัวรอดในสภาวะแบบนี้ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ อาจจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง โดยรวมแล้วเนี่ยการหมักแอลกอฮอล์เกิดขึ้น ในช่วงของภาวะที่เซลล์ขาดออกซิเจน แล้วเซลล์ต้องการที่จะสร้าง เอ ที พี เพื่อที่จะใช้ไปเป็น สารพลังงานสูงเพื่อให้พลังงานแก่เซลล์ ต่อไป นั่นเอง โดยที่เจ้ากลูโคสกลายร่างเป็น pyruvic acid จากกระบวนการไกลโคไลซิส จากนั้นคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมากลายเป็นอะซิทัลดีไฮด์ จากนั้นเจ้า เอ็น เอ ดี เอช ให้อิเล็กตรอนมา แล้วมันก็กลายเป็นเมทานอล เจ้าอะซิทัลดีไฮด์กลายเป็นเมทานอล และเจ้าเมทานอลเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ที่เราได้จากกระบวนการนี้นะครับ วันนี้น่าจะ เสร็จสิ้นกระบวนความ นะ อาจจะเนื้อหาอาจจะเริ่มแบบว่าพอมันมีความเคมีมีกระบวนการต่างๆเข้ามาหน่อยเนี่ย มันจะเริ่มมีความวิงเวียนมึนหัวตุ๊บๆนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆกันไป ก็ตรงไหนยังไม่เข้าใจก็เราเป็นคลิปถูกไหม ก็ดูหลายรอบได้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็พักผ่อน บ้างนะครับ เดี๋ยวจะตึง เดี๋ยวจะเครียดจนเกินไป แล้วก็ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้า ฝากติดตามเราแล้วก็แวะเข้าไปคุยใน ดี เอ็ม ก็ได้ ได้ไหม ได้แหละใน IG ของเราที่ชื่อว่า a.biologue นะครับ ก็ในนั้นก็ อาจจะมีชีตสรุปต่างๆในทุกๆบท เดี๋ยวเราจะมีค่อยๆมีกิจกรรม ในแต่ละช่วงเวลาไว้ให้ทุกคนได้แบบว่าร่วมกิจกรรมแล้วก็เอาชีตไปอ่านนะครับอ่ะ ก่อนจากกันไปทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เผื่อทุกคนจะเข้าไปจอยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ใน episode ที่ สี่สิบเก้า เป็น episode ต่อไปของเรา แล้วก็เดี๋ยวก็คงทำต่อไปเรื่อยๆครับนะครับอ่ะเอาไว้เท่านี้ทุกคน สวัสดีครับ